ครับพี่น้องระหว่างทางที่เราจะไปวิวเพิ่นว่าวิวทุ่งนาในงามหลายครับเส้นทางนี้นะ
แล้วตอนนี้บ่าวเสียงซำเตอก็จะพาแม่โขงออนทัวร์และก็บ่าวเต้ออนทัวร์เนาะจะไปชมทุ่งนาทาง ระหว่าง เมืองเซียงค้อและก็เมืองซบเบาเนาะจะเป็นทุ่งนาที่สวยสดงดงามแล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะสุกเหลืองทุกคนแล้วก็เป็นคันนา แล้วก็เป็นนาคันไร่อีกทุกคน ไปเที่ยวชมเบิ่งนำกันเด้อ
ข้างหน้านี่ปะ
ข้างหน้านี่แหละ
เส้นทางจากเมืองเชียงค้อออกไปทางเมืองสุบเบาพี่น้อง หน้าข้าบันไดงามหลายครับพี่น้องบรรยากาศระหว่างทาง
งามเลยโอ้เขากำลังจะสุกอาย
กำลังเหลืองทองเนาะกำลังงามเลย
กำลังเหลืองอุ้มทมเนี่ย
พี่น้องครับเจอนาข้าวข้าบันไดครับทางออกจากเมืองเชียงค้อไปเมืองสุบเบาครับพี่น้องบรรยากาศงามหลาย
โอ้ยามแลงอีกอากาศก็เย็นๆอยู่เด้อ
โดย ทุ่งนาเมืองเชียงค้อครับนาขั้นบันไดครับพี่น้องต้องเอาโดรนบินเนาะสิเนาะงามๆเนาะ
โอ้งามแท้นะ
ครับ มันอยู่ที่แคมทางเลยครับนาเขา
ช่วงระยะเดือน10บ่าวเสียงมานี่กำลังเคี่ยวเลยแต่ตอนนี้มาเรื่องแล้ว
โดย
โอ้ยงามแท้เด้
ไม่ฮะ
เกือบเนาะ
บรรยากาศคักหลายครับพี่น้องนาขั้นบันไดครับ
กินหอมงอดงอด กินหอมข้าวไก่น้อย
ลมมาเข้าเลยลมเนาะ
แม่น
ทุ่งนาขั้นบันได
โอ้ทางนั้นเกี้ยวได้เด้
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วนี่เกี่ยวแล้ว
เกี้ยวได้เด้นี่ โอ้กินหอมแท้วะ
กลิ่นหอมครับเลยข้าวใหม่ปลามันและแซ่บได้
ถ้าจะเอากินหอมได้เก็บความหอมไว้ในตอนเฮาถ่ายคลิปนี่จะไปฝากกันพี่น้อง FC เนาะ
ฮ่า
โอ้กำลังเกี่ยว
นี่
โอ้บินโดรนแถวนี้บ่
มีหมดละเอาหมดละ
เออ
แค่บินกระจกมานี่ มัน
บินคานี้ไป
ว่าถ้าไอ้ใต้ต้นไม้มันขึ้นยากนะ
อ่า
นะเพราะระหว่างทางสวยงามหลาย
โอ้งามแท้เด้
หอมไม่ห่วย
ภาคทางที่เมืองเชียงค้อครับ สงสัย สงสัยจะฮอดตัวเมืองสบเบาค่ำเลยเนาะมีเนาะ
แมน
ค่าได้ค่ารูปพี่น้องวิวงามสองทางเลย
ได้บรรยากาศวิวงามเลยเนาะ
มาฮอดเขากำลังเกี่ยวข้าวพอดีครับ บางไฮ่ก็เกี่ยวแล้วล่ะครับ
โอ้ งามแท้
ข้าวเหลืองทองนะครับ นี่คือเส้นทางธรรมชาติที่เมืองเซียงค้อครับ ตรงไปไปบ้านสบเบา เลี้ยวขวาไป
เส้นทาง
เนาะ
หนองค้าง อันทางดินแดงหั่นนะ
อ๋อ สนามบิน อ๋อ ทางแดงเหรอวะ
แม่น
โอ้ นี่ครับ มีทางแบ่งพอดีครับพี่น้อง บ่อนนี้แฮงงาม มีสะพานพร้อมเลย
โอ้ สวยงามแท้เด้ทุกคนเอ้ย
ระหว่างทางพี่น้อง คักหลาย
ระหว่างทางเมืองเชียงค้อและก็เมืองสบเบา
สีเข้ามากันแล้ว
สาวลาวสีเข้าหากันแล้วครับ เป็นลำธารระหว่างทางนะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศคักหลายพุ้นน่ะ
แล้วจะไปจอดนะ
เกือบตก
เกือบตกโทรศัพท์อะ
มือ
โอ้ บ่ได้เลย
ตีลังกานี่ ไอ้
สุดยอด โอ้ย คักขนาด
คักเลย <laughs> เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ตีนอนรอบนี้
เอาอีก เอาอีก ไปจอดนั้นก่อน ไปจอดนั้นก่อน ทุกคนครับ นี่ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศที่เฮาเดินทางระหว่างเมืองเชียงค้อไปหาเมืองสบเบาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศแคมทุ่งนา ข้าวสุกเหลืองอุ้มทุ่มทุกคน แล้วก็เห็นเขาเจ้ากำลังปั่นข้าวเนาะ งามๆ กลิ่นหอมออดงอดเลยทุกคนเนาะ ตรงนี้ไปเมืองเชียงค้อก็บ่ไกลเนาะ ประมาณนี้หลักหนึ่งเนาะ นี่ทุ่งนา โอ้ งามเลย โอ้ คักแท้ ขัวห้วยลิกเนาะ ขัวห้วยลิกเนาะ นี่ นี่ก็คือบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองเชียงค้อกำลังปั่นข้าวอยู่แคมทาง
วิถีชาวลาวเกี่ยวข้าว นี่ มัดข้าว แล้วก็ปั่นข้าวพี่น้อง
นี่ก็คือวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะ ช่วงไลยะเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
ข้าวนะ
<laughs> นี่ โอ้ คักหลายเนาะ
เอาเลยวะเนาะ อันนี้ข้าวหยังไอ้นี่
โอ้ ข้าวไก่น้อย
อันนี้สีไปกินไปขาย
มาแต่ซำเตอ เจ้า นี่ก็คือวิถีชาวลาวเนาะ ที่อยู่ชนบทเมืองเซียงค้อ แขวงหัวพัน เขาเจ้ากำลังปั่นข้าวนี่ สบายดีสาวๆ จุน้องอยู่บ้านเลอ เฮ้อ บ้านเลอ บ้านห้วยลาย บ้านห้วยลาย โอ้ ปั่นข้าวมีหลายๆ จักเป๋า